เก็บอาการแทบไม่อยู่เลยนะคะ รู้สึกกระวนกระวายใจมากๆนะคะ ในช่วงที่คุณนิ่งเงียบกับเขาโดยเฉพาะรอบนี้ ทุกครั้งที่มีปัญหานะคะ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย แต่รอบนี้รู้สึกว่าทุกข์มากๆ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ใครที่รู้สึกกระวนกระวายใจเนาะกับการที่แบบคุณเงียบใส่เขา คุณนิ่ง คุณไม่ตอบโต้ คุณไม่พูด คุณไม่ action อะไรเลย คุณทำเป็นเขาแบบเป็นอากาศธาตุไปเลยนะคะ ซึ่งในทุกๆครั้งที่มีปัญหากัน คุณไม่เคยแสดงออกกับเขาแบบนี้เลยด้วยซ้ำนะคะ เขาคนนั้นที่พี่ไพ่สื่อถึงนะคะ เขาเป็นใคร พลังงานจะตรงกับคนในใจของคุณหรือเปล่านะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนไม่เหมือนกันดูส่วนตัวนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขารู้กันสองคนเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะ อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ยังไม่สามารถเปิดตัวกันได้ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่ะ และเขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคม หน้าที่การงานดี บุคลิกดี โปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะ เป็นคนที่อบอุ่นสาย take care นะคะ แล้วก็ดื้ออีโก้สูงมากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้เหมือนกัน คุณกับเขาร่วมงานด้วยกัน แล้วเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ ถ้าตรงไปต่อกับหมอได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เพราะอะไรนะคะ ทำไมพี่ไพ่ถึงบอกว่าเขารู้สึกเหมือนแบบกระวนกระวายใจมากๆ ทั้งๆที่ทุกครั้งมีปัญหากัน เขาก็ไม่ได้เคยเป็นแบบนี้นะคะ คุณสวยหล่อมากขึ้นนะช่วงนี้ ในความคิดของเขา คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น คุณดูน่ารักค่ะ คุณดูน่ารักมากขึ้น มันไม่ได้เหมือนช่วงที่คุณกับเขาเนี่ยพูดคุยกันนะคะ หรือในช่วงที่แบบไม่ได้มีประเด็นกันหนักๆ มันอาจจะด้วยเพราะว่าช่วงที่คุณมีเขาอะ คุณเว-คุณเอาเวลาของตัวเองอะไปเทให้เขาหมด จนคุณละเลยที่จะดูแลตัวเอง พอเวลาคุณไม่ได้คุยกับเขา คุณมีเวลาที่จะหันกลับมาโฟกัสดูแลตัวเอง มันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด จนเขามีความรู้สึกว่าตอนเนี้ย ไอ้ที่เขาเครียดอยู่น่ะ เขาคิดว่าคุณน่ะมีคนคุยใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำ ในขณะที่คุณเองก็แอบกังวลเขาเนาะว่าการที่เขาเงียบแบบนี้ เขาจะกระวนกระวายใจไหม เขาจะมีใครหรือเปล่า ขอให้รู้เลยนะ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ เขาไม่ได้มีใครค่ะ แต่เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว เขาคิดว่าคุณเปิดใจให้กับคนอื่นไปแล้ว เพราะคุณเปลี่ยนไปเยอะ คุณดูมีออร่า คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูน่ารัก คุณอาจจะแปลกใจหมอไก่แล้วเขารู้ได้ไงว่า หนูผมมีการเปลี่ยนแปลงสวยหล่อขึ้น เขาส่องค่ะ เขาส่องคุณตลอดค่ะ พลังงานขึ้นส่องฉ่ำเลยค่ะ ส่องจนแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ทั้งๆที่ตอนที่แบบอยู่กันมีกันไม่ได้สนใจเลย เดินสวนกันก็ยังไม่เห็นคุณเลยใช่ไหม พูดคุยคำพูดหวานๆก็แทบไม่เจอเลยใช่ไหม ไม่ได้ถนอมใจคุณเลยใช่ไหมคะ คุณเป็นอากาศธาตุของเขาใช่ไหม ตอนนี้คุณถือไพ่เหนือกว่า ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ เขาคือสุญญากาศในสายตาของคุณไปแล้ว เขาไม่ได้มีผลกับสายตาคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะทิ้งเขาไปแล้ว เขาคิดแบบนี้ เขาถึงได้กระวนกระวายใจนะคะ แล้วสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่า ผู้ให้อะค่ะ ให้ในที่นี้ให้ทุกอย่างเลยนะ เวลาคุณจะรักใครนะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบชอบเห็นเขายิ้ม เขามีความสุข เขา happy เขามีหน้ามีตากับสังคม เขาดูดีในกลุ่มเพื่อน เขาดู perfect เขาดูทุกอย่าง คุณให้เขาทุกอย่างเลย มันก็ไม่แปลกหรอกในช่วงที่คุณไม่มีเขาแล้วคุณจะดูดีขึ้นนะเพราะคุณได้ให้ตัวเอง ไพ่ Six of Cups นะคะ ต้องบอกเลยว่าผู้ให้ ให้จนแบบลืม ลืมไปเลยว่า เฮ้ย ฉันก็ต้องการเหมือนกันนะ ไอ้ความสุขตรงนี้ มันทำให้เขาถึงแบบได้ชะล่าใจได้แบบ ได้ถึงได้แบบไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณไง พอสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คือสัมผัสได้เลยว่าเครียด ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาเครียดไหม เขามีความสุขไหม หรือเขาดึงใครเข้ามาหรือเปล่า ให้รู้เลยค่ะว่าเขาเครียด เครียดมากๆกับการที่คุณเป็นแบบเนี้ย